สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุภูสุคนนะครับ ยังอยู่หม่องเก่านะครับรถแดงครับ เวลาผ่านไปสักพักหนึ่งนะครับ นี่บ้าวเฮินครับ บ้าวหีครับ
อ้าว หลับ เฮ้ย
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 เออ
โยกโยก
อ้าว
รับนี่นี่นี่แนวแก่แนวแก่เอาเอาแนวแก่ก่อนนี่นี่นี่
โอ้ โอ้ สิไหวบ่หัวหน้า
สลัดเลมอนสลัดเลมอน
แหมบาด
สลัดเลมอนครับ ก้อยบักนาว
คนซอนตอนก่อนนะครับเนาะ
เอาจักเปลืองเอาจักเปลือง
เออจักเพียงเห็นมากินบ่ครับ จัดให้พิเศษเลย
เออเห็นมากิน
บึ้มบึ้มนะ
โอ้ยผมจะนอนเลยนะครับ
โอ้ย
อุ้ยสดสดเลยบ่
อื้ย ผสมเกินไปผสมเกินไป
บ่น่าแดกเนาะ เอาอีกวะ
เอาอยู่ครับ
บ่ถึง
คำงอม
โอ้ย อื
อื้อหือ
ม
หูหยุ่มบ่ต้องใจเลย พวดอย่างเดียวเนาะ
โอ้
จุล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 เลยเนาะเหมือนเจ้า เอ้ย
เป็นไงครับยังนอนอยู่ครับ
อีกตอนหนึ่งครับมัน
ตอนนึงวะ
โอ้พี่น้องเอ
หิว
โอ้เอาเอาเอา
้ย อืมเบาหีเบาหีคือเฮ็ดคักแท้เนาะเบาหี
งัดโอ้
อืม
อืม
เป็นไงครับ
ผมเพิ่งงานกันครับ ช่วงเดียวช่วงเดียว
ได้แต่กลืนน้ำลายให้สุด
เมาเหินเมาเหินเลยครับ
เบา
สายตา
เมาเหินครับ
อ่า
สำหรับบ่าวเหินก็บ่มีหยังหลายครับ
เป็นเตือนแล้วพี่น้องมานี่โอเคครับ
เชื่อแล้วบ่